ครับสวัสดีครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับทุกท่านนะครับมีคำถามนะครับจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับถามเข้ามาเมื่อประมาณสักสิบชั่วโมงที่แล้วนะครับในเรื่องของ Honda Jazz นะครับ สตาร์ทแล้วมีควันขึ้นที่บริเวณห้องเครื่องนะครับจากนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นฉี่หนูนะครับแล้วก็เครื่องร้อนเร็วมากนะครับ สตาร์ทไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ เป็นคำถามนะครับที่ต้องการคำตอบนะครับจาก ผมนะครับในเรื่องของ ปัญหารถยนต์นะครับ ถ้า ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องดูนะครับฟันนะครับเกิดมาจากจุดไหนนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้เรา สามารถหาตัวการได้ไม่ยากนะครับไปหาฟันก่อนนะครับว่าฟันเนี่ย มันเกิดจากจุดไหนของเครื่องยนต์นะครับ Honda เกิดบริเวณด้านหน้าไหมนะครับเกิดบริเวณด้านข้างเนี่ยไหม นะครับ หรือเกิดบริเวณด้านหน้าไหมนะครับหานะครับในวิถีของ Honda นะครับด้านข้างด้านหน้านะครับด้านหลังไหมนะครับหาปัญหาก่อนว่าฟันที่ว่า มันขึ้นเนี่ยเกิดจากจุดไหนนะครับเพราะจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ชี้ทางให้เรานะครับไปหา ปัญหาได้ ค่อนข้างที่จะ พบตัวมัน ต้องหาปัญหาก่อนนะครับว่าฟันเนี่ยเกิดจากจุดไหนนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เมื่อหาปัญหาแล้วเนี่ย ก็ต้องไปดูว่า ปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ เครื่องนะครับ ตัวเนี้ยถ้ามีปัญหาในเรื่องของความร้อนเนี่ยมันน่าจะเกิดจากตัวไหนบ้างนะครับ เพราะว่าน้องเขาบอกว่ามีในเรื่องของความร้อนขึ้นเร็วมากนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าตัวหนึ่งช่างก็จะถามเลยนะครับช่างที่เราไป ซ่อมรถนะครับเขาจะถามเลยนะครับว่าน้องก่อนหน้านี้น้องไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับหรือ ก่อนหน้านี้คุณไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับ พี่ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยอยู่ก็ ไปเลยนะครับพี่ผมเพิ่งไปเปลี่ยน ปั๊มน้ำมานะครับแล้วก็เป็นนะครับพี่ผมเพิ่งไปเปลี่ยน หม้อน้ำมาแล้วก็เป็นนะครับพี่ผมเพิ่งไปเปลี่ยน พัดลมไฟฟ้ามานะครับพัดลมหม้อน้ำนะครับมาแล้วก็เป็นนะครับ ลักษณะนี้นะครับบอกความจริงพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เวลาช่างเข้าหาปัญหารถยนต์เนี่ยเขาจะหาค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ หรือพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆแม่งก็เป็นเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้ปุ๊บช่างก็จะ มีวิธีคิดของช่างอีก แบบหนึ่งนะครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ต้องดูว่า ระบบที่เกี่ยวกับ ฟันเกิดจากอะไรนะครับ ระบบที่เกี่ยวกับความร้อนเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ทีนี้ไอ้ฟันขึ้นปุ๊บเนี่ยกลิ่นเหมือนฉี่หนูเนี่ยน่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นจุดจุดเดียวกันนะครับ ทีนี้ถามว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับจุดเดียวกันน่าจะเกิดจากอะไรอะไรที่ทำให้ฟันขึ้นได้บ้าง นะครับ หมอไอ้พัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวแรกที่จะไปที่จะไปหานี่คือพัดลมไฟฟ้านะครับ พัดลมนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ดูนะครับว่ามันพัดแรงไหมนะครับ และพัดเอื่อยหรือพัดแรงนะครับปกติแล้วพัดลมเนี่ยถ้ามีตัวเดียวปุ๊บเนี่ย บาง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 เอ่อบางยี่ห้อเนี่ยก็จะพัดสองจังหวะนะครับจังหวะแรกสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยยังไม่เปิดแอร์เนี่ยก็พัดนิ่งๆสบายๆนะครับพัดแบบเอ่อ ไปเอ่อตามวิถีของเขานะครับแต่ถ้าพอหลังจากเปิดแอร์ปุ๊บแอร์ทำงานปุ๊บเนี่ย พัดลมถ้าตัวเดียวนะเขาจะพัดเร็วนะครับจังหวะที่สองก็คือพัดเร็วพัดแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับเวลาแอร์ตัดทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็ลดความแรงลงมานะครับแล้วเวลาแอร์ทำงานปุ๊บเขาจะพัดเร็วเร็วขึ้นนะครับมอเตอร์ตัวนี้สำคัญนะครับมีโอกาสไหม้ไหมนะครับเพราะแล้วกลิ่นเป็นไปได้ด้วยฟันเป็นไปได้ด้วยจะขึ้นจากมอเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่า ผมเคยขึ้นมาแล้ว นี่ <laughs> นะครับมอเตอร์ พัดลมตัวนี้นะครับเป็นไปได้ไหม ตัวหนึ่ง นี่นะครับเป็นมอเตอร์นะครับ ที่ถอดออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ่านหมดนะครับ ถ่านไหม้มีฟันฉุยๆออกมานะครับบางๆให้เห็นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นไปได้สูงด้วยเพราะว่าถ้า เกิดจากตัวนี้ปุ๊บเนี่ยความร้อนมีปัญหา ฟันขึ้นด้วยนะครับแล้วกลิ่นออกด้วยนะครับสามตัวเลยสามประเด็นเลยนะครับที่น้องๆเขาว่ามานะครับ แต่ก็ไม่ เจาะจงไปที่ตัวเดียวนะครับแต่ตัวนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะเกิดจากตรงนี้นะครับ ฟันขึ้น เหม็นไหม้ ความร้อนขึ้นเร็ว เป็นไปได้ นะครับ แต่ถ้านิ่งเลยหมุนฉิวเลยนะครับที่ไปหาตัวไหนต่อนะครับ ปั๊มน้ำ เป็นไปได้ไหมปั๊มน้ำ ทีนี้น้องก็ไม่ได้บอกว่ามีเสียงด้วยนะครับ ปั๊มน้ำลูกปืนปั๊มน้ำ แตก หรืออาจจะไม่ไม่ดี เป็นไปได้ไหมนะครับ ช่างในวิถีของการหาปัญหา ตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็ถามตอบในใจ พิจารณาดูนะครับว่า สิ่งที่สงสัยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม สายพานหย่อนเป็นไปได้ไหม นะครับ สายพานบริเวณด้านหน้าเครื่องยนต์นะหย่อนนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นไปได้ไหม ปั๊มน้ำเสียเป็นไปได้ไหม แล้วก็เอ่อมูเล่นะครับ ยางมูเล่หน้าเนี่ยขาด ยางตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ขาดเป็นไปได้ไหม มีฟันขึ้นเหมือนกันถ้าตัวนี้ขาดก็มีฟันขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เราผมต้องบอกว่า จุดแรกเลยเนี่ยคือไปหาก่อนว่าฟันเนี่ย มันเกิดจากจุดไหนนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยฟันเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกบอกเรานะครับว่าเราจะ เจอตัวการที่ไหนนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยรถเนี่ยถ้านิ่งๆนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่รั่วนะครับน้ำไม่รั่วโดนท่อนู่นโน่นโดนนี่เนี่ยฟันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ฟันเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องแยกอีกนะครับถ้าฟันขึ้นพร้อมกับความร้อนขึ้นเนี่ย คือถ้ามันเกี่ยวโยงกันปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมันก็อาจจะพาไปหาปัญหาได้แต่ถ้า เอ่อไม่เกี่ยวโยงกันปุ๊บเนี่ยก็ต้องดูด้วยครับว่าซ่อมซ่อมไอ้ไอ้เรื่องของเอาฟันขึ้นความร้อนขึ้นแล้วเนี่ยหายแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ฉี่หนูเนี่ยกลิ่นปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดจาก ตัวอื่นก็ได้อาจจะเป็นเอ่อคอม คอมแอร์นะครับหน้าคลัตช์คอมแอร์อาจจะเริ่มไหม้เริ่มอะไรก็เป็นไปได้นะครับ วิถีของช่างเนี่ยคุณตั้งคำถามตลอดนะครับวิถีของผู้ใช้รถเหมือนกันนะครับต้อง เอ่อช่างสังเกตนะครับ ว่าก่อนที่เราไปซ่อมหลังที่เราไปซ่อมรถของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ช่างสังเกตว่าเวลาจอดรถเนี่ยปุ๊บเนี่ยกลิ่นไหม้กลิ่นฉี่หนูเนี่ยออกมาเฉพาะตอนที่สตาร์ทเครื่องใหม่ๆไหมหรือวิ่งไปมันเหม็นทั้งวันนะครับเหม็นทั้งตั้งแต่ตอนสตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่งใช้งานจนถึงช่วงเย็นกลิ่นไหม้ก็ยังติดจมูกอยู่นะครับกลิ่นฉี่หนูก็ยังติดจมูกอยู่ลักษณะนี้ ต้องช่างสังเกตนะครับในวิธีของการที่จะหาปัญหารถยนต์นะครับไม่ไม่อย่างนั้นเราก็จะ อาจจะมองปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยข้ามไปนะครับการช่างสังเกตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผู้ใช้รถนะครับมันจำเป็นไม่จำเป็นเฉพาะต้องช่างอย่างเดียวนะครับ สำหรับผู้ใช้รถทุกคนนะครับ ช่างสังเกต ให้รถเรานี่ปกติแล้วเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ยเอ๊ะมันสะดุดสะดุดนะครับอากาศร้อนๆไม่เป็นนะครับ เออเวลาเจอฝนปุ๊บเนี่ยสะดุดนะครับเวลาแดดเออ แดดจ้าๆเนี่ยไม่เป็น นะครับเว้ยเวลาเร่งเนี่ยรู้สึกว่า เวลาเครื่องเครื่องเครื่องเออเย็นๆเนี่ยปุ๊บเร่งไม่ขึ้นนะครับแต่เวลาร้อนๆเนี่ยขึ้นดีนะครับ ช่างสังเกต พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะปัญหาหาปัญหาได้นะครับนี่นะครับเป็นการตอบคำถามนะครับว่าผมสงสัยอะไรนะครับหนึ่ง พัดลมหม้อน้ำตัวการนะครับตัวการเลยพัดลมหม้อน้ำ สองนะครับแล้วก็สองนะครับ เอ่อพวกสายพานนะครับสายพาน สายพานพวกนี้ตึงไหมนะครับสามก็คือ เอ่อปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำนะครับลูกปืนปั๊มน้ำมีปัญหาหรือเปล่านะครับ สี่ก็วาล์วน้ำวาล์วน้ำนะครับ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับวาล์วน้ำนะครับ เป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาได้นะครับนี่นะครับ ห้าตัวการนะครับ ที่ สงสัยนะครับสงสัยมานะครับ นี่นะครับเป็นวิธีของ เออตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขาดยางนะครับบุเรหน้านะครับขาดปุ๊บมันจะมีฟันฉุยๆเหมือนกันขึ้นเหมือนกัน นะครับ เป็นไปได้ไหม นะครับถ้าขาด ถ้าขาดแบบเออเกือบเกือบหมดนะครับเกือบเออเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขาดประมาณสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยมันอาจจะมีการสีกันนะครับอาจจะมีการหมุนฟรีได้นะครับแต่แล้วพอหลังจากนั้นฟันก็จะขึ้นนะครับผงเผิงก็จะออกนะครับก็จะมีผงเล็กๆเนี่ยเศษผงเล็กๆเนี่ยกระจายออกมาบริเวณ ด้าน ด้านบริเวณติดนะครับติดติดบริเวณเสื้อนะครับ เสื้อของเสื้อหน้าฝาหน้าฝานะครับหน้าฝานะครับหน้าฝาเครื่องนะครับ มันอาจจะทำให้เราเห็นนะครับบริเวณหน้าฝาเครื่องบริเวณนี้หาไฟฉายส่องดูนะครับถ้ามันมีปัญหานะครับเนี่ย หาไฟฉายส่องดูมันจะมีผงขุยๆให้เราเห็นนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีของการ หาปัญหานะครับไฟฉายส่องดูปุ๊บเนี่ยมันจะมีขุยๆออกบริเวณเนี้ยนะครับให้เราเห็นนะครับ ขุยๆแบบเป็นผงถ่านเล็กๆนะครับนี่นะครับคือต้องช่างสังเกตนะครับ ช่างสังเกตนะครับว่าเอ่อเครื่องยนต์ของเราเนี่ย มีฟันขึ้นตรงไหนมีเสียงตรงไหนนะครับแล้วก็มีเอ่อในเรื่องของ การรั่วการซึมตรงไหนนะครับเพื่อที่จะหาปัญหานะครับ ลักษณะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับมันจะมีผงให้เห็นเหมือนกันนะครับเอาไฟฉายส่องดูปุ๊บเนี่ยจะเห็นผงเหมือนกันผงแบบเศษผงเล็กๆสีดำๆนะครับจะเห็นเหมือนกันบริเวณรอบๆพัดลมนะครับ ก็จะทำให้เห็นเหมือนกันนะครับ ต้องช่างสังเกตนะครับเพื่อที่จะหาปัญหา มีอยู่ สี่ห้า ตัวการที่ผมว่าผมว่ามานะครับอาการลักษณะนี้นะครับเท่าที่ผม รู้ตอนนี้นะครับมีอยู่แค่นี้นะครับหาปัญหาไม่ยากนะครับสำหรับ <coughs> ของแก๊สตัวนี้นะครับ ความร้อนขึ้นเร็วนะครับแล้วก็มีฟันออกบริเวณห้องเครื่อง จากนั้นก็มีกลิ่นเหม็นเหมือนฉี่หนูนะครับสามตัวปุ๊บเนี่ยอาการบ่งบอก ช่าง ห้าปีก็หาได้นะครับ ประสบการณ์นะครับ ของช่าง ประมาณ หนึ่งถึงห้า ปีก็หาได้นะครับปัญหาลักษณะนี้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่า มันมีอาการออกให้เราเห็นนะครับฟันขึ้นบริเวณเครื่อง กลิ่นเหม็นด้วยนะครับแล้วก็ความร้อนขึ้นเร็วด้วย โอเคนะครับนี่นะครับเป็นการ ตอบคำถามนะครับจาก เอฟ ซี นะครับเมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ถามมาก็มีเวลาตอบให้เลยนะครับเพื่อที่จะไปกันต่อนะครับในวิถีของการเรียนรู้ปัญหารถยนต์นะครับอีกมากมายนะครับต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ สามสิบสองปีนะครับมาปีนี้นะครับกับการค้นคว้าหาความรู้เรื่องรถยนต์นะครับตั้งแต่หนังสือเล่มแรกนะครับจนเป็นช่าง ทำมาหากินนะครับในเรื่องของการเปิดอู่นะครับมีลูกน้องประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับจากนั้นก็ปิดอู่มามาประมาณสัก สามสี่ ปีละสี่ปีสี่ปีกว่าแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ มีความสุข กับการ เห็นปัญหารถยนต์นะครับช่างซ่อมรถเมื่อไหร่ปุ๊บผมก็จะเข้าไปดูเมื่อนั้นนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ ซื้อหนังสือตำรับตำรานะครับมาอ่าน นะครับศึกษาหาความรู้ในเรื่องของรถรุ่นปัจจุบันแล้วก็รถแห่งอนาคตนะครับเพื่อ สร้างสรรค์ความรู้ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ความรู้ให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่าน สังคมผู้คนผู้ใช้รถนะครับเพื่อที่จะ ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ ความทุกข์เต็มเปี่ยมนะครับถ้าเราไม่รู้เรื่องรถยนต์นะครับแต่ความสุขล้นเหลือเหมือนกันถ้าเรามีความรู้เรื่องรถยนต์ติดตัว นะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือเพื่อนฝูงได้ แชร์ประสบการณ์ให้กับสังคมให้ได้นะครับ นี่นะครับมาร่วมเรียนรู้แบ่งปันความรู้ร่วมกันนะครับ ผมรู้อะไรผมก็จะแบ่งปันให้พวกเรานะครับท่านใดรู้อะไรก็ รบกวนนะครับแชร์ประสบการณ์ผ่านเข้ามาหาผมนะครับเพื่อที่จะได้ เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับในเรื่องของปัญหารถยนต์นะครับต่อไป ในวันนี้และอนาคต ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม ขอบคุณปัญหาที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณ กำลังใจนะครับที่ ล้นเหลือหลายๆท่านนะครับที่ส่งเข้ามานะครับแล้วก็ ขอให้พวกเรานะครับผ่านวิกฤตโควิดนะครับ ไปด้วยกันนะครับแข็งแรงนะครับปลอดภัยนะครับ มีความสุขกับชีวิตทุกท่านครับขอบคุณครับ เอฟ ซี